สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่คือ Walkie with Art Talkative ช่องแก้ว Art Talkative ที่จะในเรื่องเกมเป็นหลักเนาะ ในช่องหลักผมเนี่ย ผมเคยพูดถึงเกมเกมนี้เมื่อนานมาแล้วอย่างเกม Subverse นะครับ ตอนที่มันเนี่ยออกมาเป็น Early Access ใหม่ๆเนาะ ก็เรียกว่าเป็นเกมเนี่ย ที่สร้างความจะเรียกไงนะ น่าสนใจในกลุ่มของเกมผู้ใหญ่นะครับ เพื่อป้องกันการโดนติดเหลืองมากเกินไปนะคลิปนี้เนี่ยผมจะสุภาพกับเกมแนวนี้นะครับ คือพยายามไม่พูดอะไรมากอะไรแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวเป็นว่า Subverse เนี่ยในที่สุดก็ปลด Early Access เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ แล้ว รู้สึกว่าจะอัปเดตเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เพื่อแก้บั๊กบงบั๊กอะไรนั้นด้วยนะครับ ซึ่งปัญหาก็คือผมอะก็เล่นตามที่เขาอัปเดตมาตลอดจนกระทั่ง หนึ่งจุดศูนย์ นี่ปรากฏว่าเหมือนเขาอัปเกรดหลายอย่างมากจนเซฟเก่ามันใช้ไม่ได้เว้ย ผมก็ต้องกลับไปเล่นใหม่ ซึ่ง Subverse เนี่ยก็นับว่าเป็นเกมผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างใช้เวลาเล่นพอสมควร เพราะว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างเยอะ ตัวละครมันเยอะ เท่าที่ผม อ่า นี้ใน Steam ผมเล่นเนาะ เอ่อ ผมเล่นไปเนี่ยประมาณ ห้าสิบสี่ ชั่วโมง ถ้าติดลบไอ้ที่ผมกำลังเล่นอยู่ใหม่เนี่ย แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อน หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ผมน่าจะได้ไปราวๆแบบ สี่สิบ ชั่วโมงกว่าๆได้ ก็แสดงว่า โอ้โห เกมเนี่ยเนื้อหามันเยอะพอสมควร
Hey, bruh, thanks for coming.
และนี้ก็เป็นหนึ่งจุดศูนย์ แล้ว นั้นวันนี้เนี่ย
Really appreciate you showing up.
เราจะ พูดถึงเบื้องหลังงานสร้างแล้วก็ดราม่ากัน
Fist bump. <laughs> Wait, wait, wait.
หลายคนอาจไม่รู้ว่า Subverse เนี่ย มีดราม่าหนัก
You have no idea who I am, do you?
มากใน Steam และไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรคุณภาพเกมเลยนะ
<laughs>
ครับ
Nah, it's not that important.
มันเกี่ยวความจะ
I'm just some washed up old dude who made some huge billion credit franchises, but I'm way past that phase of my life now, you know?
เรียกว่าไงอะปากแจ๋ว ของทีมพัฒนาบางส่วน ด้วย โดย Subverse เนี่ ยก็เป็นเกมที่พัฒนาโดย Studio โฟร์เอฟ
I'm super happy where I am.
โอ ดับเบิลยู
Just chilling out.
ซึ่งเป็นสตูดิโอที่มีชื่อเสียงในการผลิตแอนิเมชัน ซี จี สำหรับผู้ใหญ่ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ชอบสไตล์สัตว์ประหลาดของ Studio โฟร์ เท่าไหร่ แต่ผมชอบเรียกว่าไงนะ งานอาร์ตของเขากับงาน ทรี ดี ของเขาอ่ะมันค่อนข้างสวยมากนะครับ และยิ่งตอนเห็นการดีไซน์ตัวละคร Subverse เนี่ย ก็บอกเลยว่าผมชอบตัวละครสาวเกือบทุกตัว ไม่มีบางตัวผมไม่ชอบอย่างไอตัวผู้หญิงตัวเล็กอ่ะ อันนั้นไม่ชอบอะไร แล้วก็โจรสลัดผิวแดงอ่ะ อ่ะคนนั้นเฉยๆนะครับ ที่เหลือเนี่ยค่อนข้างชอบหมด เดี๋ยวรูปแบบเกมเนี่ย ก็เป็นเกมที่ผสมผสานระหว่างเกมแนววางแผนการรบแบบ อาร์ พี จี แล้วก็เกมยิง shoot 'em up นะครับ อาร์ พี จี ที่ว่าคือแบบ Turn Based เนาะ ซึ่งส่วนตัวผมชอบแบบตารางมากกว่า เพราะว่า shoot 'em up ไม่ใช่สายผมเลย และมันค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ โดยผู้เล่นเนี่ยจะรับบทเป็นกัปตันยานมารีเซเลส ที่ต้องออกเดินทางเพื่อรวบรวมลูกเรือ โดยมีตัวละครให้สร้างความสัมพันธ์ถึง
The contract was for one solar scientist on the run.
เก้าคนด้วย กันนะครับ
You never said anything about her being protected by an elite military pilot in possession of a custom Imperial Phoenix-class fighter.
ซึ่งถือว่าเบื้องหลังงาน สร้างน่าสนใจนะ เพราะว่ามัน เกมที่ ใช้การระดมทุนผ่าน Kickstarter ซึ่งได้มากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่า สูงมากสำหรับเกม
That's like paying a plumber to fix a leaky sink and then expecting them to unclog an industrial-sized China toilet full of rancid feces.
ผู้ใหญ่นะครับ โดยพอตัวเกมกลายเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย ตัว gameplay ก็มีการอัปเกรดมากขึ้นจากที่ผมเล่นเนี่ย ไอ้พวกกราฟเวลเนี่ย
Wait, did you say they have a phoenix?
รู้สึกว่า จะง่ายขึ้นกว่าครั้งก่อนเยอะ แล้วก็
Yes.
Not to mention, whoever's protecting her also has a stealth drive on their ship.
ไอ้ระบบการค้นหาทรัพยากร คล้ายๆ Mass Effect เนี่ยก็มีการอัปเกรดที่น่าสนใจ ขึ้นไม่ใช่
Do you have any idea how tedious it is to track one of those down?
แค่ว่ายานไปเจอดาวนู้นปึ้ งแล้วได้ของปั๊บนะครับ เราต้องส่ง ตัวละครสาวๆไป
This is not my problem.
ซึ่งสาวแต่ละคนเนี่ย
You're supposed to be the best.
เขาเตือนชัดเจนว่าอ่ะควรส่งสาวคนนี้ไปมากกว่า
If you can do the job,
ถ้าส่งคนนี้ไปเนี่ย
I'll just cancel the contract and find someone else.
เราก็ได้ ทรัพยากรมาก ซึ่งมันจะมีปัญหาตอนที่รวบรวมลูก
Of course, I'll have no choice but to give you one star on Bounty Hub.
เรือใหม่ๆ ตอน ลูกเรือยังไม่ครบ นะครับ นอกจากนี้ก็มีระบบการอัปเกรดยานรบ
Might drop your ranking.
ซึ่งตอนแรกผมไม่ค่อยอัปเกรดเท่าไหร่ มีระบบสร้างกองทัพ ระบบความสัมพันธ์ตัวละครที่เขาเรียกว่า devotion อะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งในเรื่องเนี่ยนำเสนอรูปแบบผ่าน Visual Novel นะครับ
You put your hand anywhere near that interrupted you're
แล้วก็ไอฉากสำหรับผู้ใหญ่เนี่ย มันค่อนข้างไม่เกี่ยวอะไรกับ gameplay มากกว่า คือมันเหมาะ กับคนที่ชอบ
Do we have a problem here?
สายสัตว์ประหลาดเนาะ เพราะหลายคนที่ตามเกมนี้มาเป็นแฟน
Because honestly,
ของ Studio โฟร์
that would be really fucking funny.
ซึ่งเป็นสายสัตว์ประหลาดอยู่แล้ว ดังนั้น
Are you two considering a fight to the death?
ดูเหมือนคน ทำเกมนี้เนี่ย อยากจะเอื้อให้แบบสายผู้ใหญ่ทั่วไปเล่นได้สะดวกขึ้น
If so, I highly encourage you to commence.
ดังนั้น
I would love to see some organic on organic violence.
ไอฉากสัตว์ ประหลาดเนี่ยจะอยู่ใน กลุ่มแพนโดล่า คือมันฉากเสริมที่เราแบบไปปลดล็อกเพื่อดูเฉยๆนะ ครับ
You know, the Imperium has a contract up above your head as well.
โดยในเรื่อง คร่าวๆเนี่ย เมื่อกี้บอกไปเนาะ Subverse เนี่ยเป็นเกมที่
In fact, it's worth even more than what you're offering for this job.
ตั้ง setting อยู่ใน Galaxy Prodigium ซึ่งมีมนุษย์และก็ เผ่าพันธุ์เอเลี่ยน
Then why didn't you try to collect?
ต่างๆอาศัยอยู่ร่วมกัน ภายใต้การปกครองของรัฐบาล
Fear?
No.
เผด็จการที่เรียกว่า Imperium ก็พล็อต Star Wars ประมาณนึง
Respect.
โดย Galaxy Prodigium เนี่ยใน gameplay เราก็เห็นว่าประกอบด้วยอ่าห้า Nebula ประกอบซึ่งก็มีอ่า Dragon Nebula ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Imperium Hydra Nebula ถิ่นที่อยู่ของเผ่าโคลย Kraken Nebula ถิ่นที่อยู่ของเผ่านิคิตแล้วก็วานเนแลน Yeti Nebula ถิ่นที่อยู่ของเผ่าเทลี่และ Griffin Nebula ที่ตั้งของอาณานิคมมนุษย์นิวเวกัสนะครับ คือชื่อยัง <laughs> ฟอร์นิวเวกัสมาก เราเนี่ยเป็นกัปตันที่มีกางเกงในครอบหัว อดีตผู้อยู่อาศัยจากนิวเวกัสที่ได้ครอบครองยานมาริเซเลส ซึ่งถูกพบลอยในอวกาศที่ไร้ลูกเรือ ระหว่างการผจญภัยกัปตันอย่างเราเนี่ยก็ต้องรวบรวมลูกเรือหญิงและร่วมกับขบวนการใต้ดินเพื่อโค่นล้มการปกครองอิมพีเรียมพล็อตมันดูเหมือนยิ่งใหญ่เนาะแต่อ่ะอันนี้ก็เสริมรีวิวผมด้วยกัน พูดตามตรงในเรื่องไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลยนะครับ คืออ่ะในเรื่องส่วนหลักยังพอในเรื่องฝั่งอิมพีเรียมอ่ะมันมีแบบฉากตัดกลับไปในฝั่งอิมพีเรียมอ่ะฝั่งนั้นดูน่าสนใจกว่าฝั่งของกลุ่มของพระเอกอีก เพราะว่าคนเขียนบทอ่ะพยายามใช้พระเอกมีความกวนตีนแบบผสมผสานระหว่างตัวไอ้พระเอก Guardians Galaxy แล้วก็เดดพูลเนาะแต่ไม่รู้ทำไมคือผมไม่ฮาสักฉากเลยคือมันคนเขียนยังไม่ถึงขั้นเก่งระดับที่แบบจะระดับเดดพูลได้เนาะแล้วก็อย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนตัวด้วยที่ผมเนี่ยไม่ค่อย จะเรียกว่าไงอะมุกหยาบโลนน่ะผมไม่ค่อยไอ้นี่กับมุกหยาบโลนเท่าไหร่ไงผมก็เลยไม่ค่อยอินอะไรมากนะครับน่าจะไม่ทุกครั้งที่แบบพอดูอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยบางทีก็แบบเมื่อไหร่จะเข้าสู่เนื้อหลักสักทีบางทีไอ้ quest ที่มีเนื้อเรื่องอ่ะ มันก็มีการล้อหนังหรือเกมนู้นเกมนี้เนาะ อย่างอ่ะเราเห็นชัดเจนว่าดีไซน์ทั้ง gameplay อะไรอย่างเนี่ยตัวละครเนี่ยมันมีความเป็น Mass Effect Overwatch บ้างอะไรแบบนั้น แต่มันแค่นั้นแหละ ในแง่ของพล็อตเนี่ยมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ผมยังเล่นไม่จบนะ เพราะว่าผมต้องกลับไปเล่นใหม่ไงที่บอก มันต้องใช้เวลาอีกประมาณนึง
Hey, Captain.
โดยตอนที่ ออก Early ใหม่เนี่ยตัวเกมก็ได้คำชมบ้างคำติบ้างนะครับ
You must be my ride. In more ways than one.
โดยเสียงติส่วนใหญ่ก็คือเนื้อหาน้อยเกินไปในช่วง
Hellacious sword.
ศูนย์จุดหนึ่งแรกๆเนาะ
You really are twice as hot in person.
แต่นั้นก็อัปเดตมาเรื่อยๆทีเรื่อยๆจนกลายเป็น หนึ่งจุด ศูนย์ นะครับ
Thank you.
ที่อ่ะใน เวอร์ชันเต็มเนี่ย
And you can call me Ella.
ที่ปล่อยเมื่อวันที่ สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
Also, just so you're aware, this prison break comes with a sit on your face
มันก็มีการอัปเดตเพิ่มนะครับ อย่างเช่น การเพิ่มระดับเลเวลสูงสุดของตัวละครให้เป็น
bonus.
สี่สิบเพิ่มชุดใหม่สำหรับตัวละคร
If that's the case,
ป
come with me if you want to come.
รับปรุงระบบ Devotion เอ็กซ์ พี
<laughs> Oh my god!
แล้วก็ Devotion Quest เนี่ย อันนี้โคตร
You have no idea how
โคตรเสียดาย เพราะตอนผมได้ เอเซเนี่ย
that right now.
เหมือนพอมัน
Doing the Overcompensate in their response to your assault on the prison by
Devotion Quest คือเหมือนอ่าเหมือนแบบเป็น route ตัวละครนั้นน่ะ ถึงจะไม่เชิง route ก็เถอะ
guarding the planet after you.
แล้วเอาจริงอ่ะ พอจีบตัวละครเสร็จอ่ะมันจะมี
That would create a rather large hole in our planetary defenses.
ฉาก cinematic ค่อน ข้างยาว แต่เอเซเขาบอกเจนเลยว่ายังทำไม่เสร็จ
But why would we need to do that unless we were planning to have the captain take a nearly suicidal run for the surface?
ต้อง หนึ่ง จุดศูนย์เท่านั้นจะเห็น ซึ่งผมทำ Devotion Quest ทั้งของเด มี่แล้วก็ลิลลี่มั้งพอผมรู้ ว่า เอ้า ต้องรอไอไอฉาก cutscene ใช่ไหม
Because we're going to have the captain make a nearly suicidal run for the surface.
ผมก็เลยไม่ทำ Devotion ของตัวละครอื่นนะครับ ตอนแรกคิดว่าเออที่บอกไปว่าเอ้ย หนึ่ง จุดศูนย์ก็อาจจะเซฟเกม
I believe that's the part we provide a logical explanation for the insane bullshit you're asking me to do.
เก่าไว้จะเล่นต่อปรากฏว่าต้องกลับไปเล่นใหม่ นี่แหละปัญหา แล้วก็ส่วนอัปเกรดเพิ่มอย่างนึงคือกราฟิกที่สวย ขึ้น texture ดี
I mean,
ขึ้น
even if we survive the run,
เพิ่มฉากใหม่ประมาณสามถึงห้า ฉากต่อตัวละคร
won't they kill us the second we reach the planet?
แล้วก็มี achievement ด้วย เขาบอกเพื่อนต้องเริ่มเล่นใหม่ไงเพราะรับ achievement ใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็คือแบบ ไม่รู้จะเป็นข้อดีข้อเสียนะ ทางด้านคำวิจารณ์นะครับ Subverse เนี่ยก็ถือว่าได้รับเสียงวิจารณ์ที่หลากหลาย ถ้ามีข้อดีและข้อเสียอ่ะข้อดีคือคุณภาพแอนิเมชันดีลื่นไหลสวยงามมากสำหรับเกมสำหรับผู้ใหญ่ และนี่เป็นเกม Kickstarter ด้วย เพราะเพิ่มตรงยุคปัจจุบันเนี่ยเกมผู้ใหญ่ที่แบบมีชื่อเสียงสุดก็ต้องเป็นค่าย Illusion ของญี่ปุ่นที่โดนปิดไปเนาะอ่ะนั่นคือค่ายแบบเกมผู้ใหญ่ที่ดูว่าดูว่ามีงบงานแอนิเมชันคุณภาพออกแบบตัวละครเองได้อีกต่างหากนะครับ แล้วเกิดแบบเนี่ยเป็นผลงาน Kickstarter เนี่ย เพราะไอเกมผู้ใหญ่หลายเกมที่มา ลงใน
Why can't you just assume I know how fucked I am?
ใน เอ่อ ใน Steam เนี่ยทั้งอะไร
Why do you always have to explain it in a way that makes it sound that much worse?
Treasure of Nadia เอย Fresh Woman เอยเนี่ยส่วนใหญ่เกมเนี่ยก็เป็นเกมของ Patreon เนาะ
I'm sorry, Captain.
และมันก็เป็นกราฟิกเกมจีบสาวของเลนไปอ่ะ จะมี Treasure of Nadia ที่
Wow, I guess I'll just keep my fingers crossed.
ดูลงทุนหน่อยเอาไว้ผมเล่าเกมนั้นทีหลัง
<laughs>
เออมีการเคลื่อนไหวด้วย แต่เกมเนี่ยงานคุณภาพดีลื่น
Service. Oh, you're bad.
ไหล และทุกตัวละครมีเสียงพากย์ซึ่งถือว่าหาได้ยากมากในเกมสำหรับผู้ใหญ่ของฝั่งตะวันตก
Go up!
โดยเฉพาะเกมที่เป็นเกม ระดมทุนนะครับ
Okay, now go down.
ทั้งเสียงพากย์และดนตรีประกอบก็ทำให้ดีงาน art สวย อันนี้ชอบชื่นชมเลยคืองาน art ค่อนข้างสวยดีไซน์ตัวละครดีมาก ส่วนข้อเสียเนี่ยจากที่เขาติกันมาเนี่ยคือการต่อสู้ขั้นพื้นฐานและซ้ำซากระบบ turn-based ขาดความลึกซึ้ง การเกิดศัตรูแบบสุ่มให้วางแผนยาก อันนี้เห็นด้วย คือแบบยังไงตอนวางตอนไอ้ turn-based อะปกติ เราจะวางตำแหน่งก็ต้องดูจากศัตรูก่อนใช่ไหมว่าศัตรูมันมาจากทางไหนไง แต่นี่คือแบบเราวางก่อนแล้วศัตรูมาบางทีแบบมันมันผิดมันผิดแบบของเกมแนว turn-based ที่เราต้องดู หมากของศัตรูก่อนไม่ใช่เหรอวะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ และทางด้านเทคนิคคือตัวละครไม่ขยับปากในระหว่างฉากสนทนา Visual Novel อันนี้ส่วนตัวก็ไม่ได้ว่าอะไรมากเนาะ การที่ตัวละครขยับได้ในฉาก Visual Novel ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แล้วก็บางฉากขาดการตอบโต้และไม่สามารถปรับมุมกล้องได้ ก็คงหมายถึงฉากผู้ใหญ่แหละ เพราะเอาจริงฉากผู้ใหญ่ใน Subverse เนี่ยมันก็คือเหมือนเราเปิดดูฉาก GIF ตัวละครอย่างว่า แล้วแค่แค่กดซูมเข้าซูมออกแค่นั้นเลยนะครับ เพิ่มความเร็วได้นิดหน่อยสำหรับบางซีนนะ แต่เราไม่สามารถแบบ มีปฏิกิริยากับฉากนั้นอิสระเมื่อเกม Illusion ไงที่เราแบบเลือก
I wish to visit the ossuary.
เลือกท่าได้ปรับมุมกล้องได้อะไรแบบนั้นเนาะมันไม่อิสระขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็เสียดายเหมือนกันแหละคนก็บ่นเหมือนกันว่าเหมือนเราดูฉาก GIF เฉยๆอะ แต่ส่วนที่ดราม่ามากที่สุดเนี่ยไม่ได้เกิดมาจาก ระบบเกมอะไรเลยนะ
Ossuary.
คือตอนแรกเขาที่จำได้ผมก็ตามข่าว Subverse มาบ้างในตอนแรกคือคำวิจารณ์ Steam ก็โอเคอยู่ตอนนั้นคือแง่บวกเป็นอย่างมากเป็นส่วนมากอะไรแบบนั้น จนกระทั่งจู่ๆมีอยู่วันหนึ่งจู่ๆ Steam เนี่ยคะแนนกลับ
And
ดิ่งฮวบเกือบจะ เป็นแง่ลบเลยนะเท่าที่จำได้เกือบเกือบจะเป็นแง่ลบเลยเขางงเกิดอะไรขึ้น
Aurora one one seven.
ตัวเกมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ แล้วก็ว่ามันเกิดดราม่าขึ้นเกี่ยวกับจีน ด้วยความที่ Subverse เนี่ย ก็นับว่าเป็นเกมผู้ใหญ่ที่โด่งดังมาก น่าแสดงว่าเป็นที่ต้องการของหลายประเทศใช่ไหม
Curator, tell me about this place.
ซึ่งก็ เชื่อว่าจีนคนจีนหลายคนเนี่ยเหมือนแบบพยายามส่งข้อความมามาเอ้ยมีโอกาสจะทำภาษาจีนไหม ปกติเกม ผู้ใหญ่ยิ่งเป็นเกม Patreon เนี่ยหรือเกมลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ทำภาษาอังกฤษกัน Treasure of Nadia ก็ไม่มีภาษาอังกฤษ
Good.
แต่ Subverse มันดังไง
I need to know some details.
มันคนต้องการเยอะเนาะ ซึ่งเหมือนคนจีนก็ถามแบบปกติแหละ แต่โดยเหมือนว่าผู้ผู้พัฒนา Subverse เนี่ยดันไปเหมือนตอบแบบกึ่งๆกวนตีนเขาหน่อยอ่ะ
Playback. Day zero.
พูดง่ายๆคือเขาปฏิเสธนะครับ ผู้พัฒนาปฏิเสธเหตุผลสองประการคือเกมมีเนื้อหาผิดกฎหมายในจีนแผ่นดินใหญ่ จึงไม่สามารถวางจำหน่ายถูกต้องตามกฎหมาย
How horrible.
และผู้พัฒนาก็เหมือนแบบไปปากแจ๋วใส่ว่า พวกเขาเนี่ยตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าไม่มี traffic จากจีนแผ่นดินใหญ่เลย
New selection.
มีแต่ฮ่องกงและไต้หวันที่ต้องการ แน่นอนแหละว่าพอคนจีนนี่แบบนั้นเนี่ย รู้อยู่นะว่าจีนเขา sensitive กับฝั่งนั้นมากแค่ไหนฮ่องกงกับไต้หวันเนี่ย การตอบกลับในลักษณะที่ว่า
Main menu!
ภูมิภาคของคุณเนี่ยไม่ได้ซื้อเกมมากพอจึงไม่สำคัญ
Just go to the main
ทำให้ผู้เล่นชาวจีนไม่พอใจอย่างมาก จนนำไปสู่การรวมตัวกันกด review bomb
Wait!
จนทำให้มีช่วงนึงเนี่ยกลายเป็น
What are these?
mostly negative เลยนะครับ จนทางผู้พัฒนาเนี่ยต้องพยายามมาแก้ไขสถานการณ์โดยชี้แจงว่าผู้เล่นชาว
They exist.
จีนมีความสำคัญมาก
Nor is their planet destroyed.
แต่ด้วยข้อจำกัดทางกฎหมาย
Why are they here?
นี่ผมก็ ลองกลับไปเช็คใน Steam ดูว่าใน
What were these files?
Subverse เนี่ยมันรองรับภาษาอะไรอยู่บ้างเนาะ ในตอนที่อัดเสียงเนี่ยมันก็บอกมีแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ แต่น้อยอะไอคะแนนเนี่ยก็กลับไปเป็นแง่บวกไปส่วนมากนะครับประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือจำได้ว่าอะตอนนั้นน่ะ mostly negative แล้วก็ขยับขึ้นมาหน่อยเป็นอ่า mix นะครับ แล้วพอเกมอ่ะเวอร์ชันตัวเต็ม มาก็กลายเป็นอ่ะเอ้ยแง่บวกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
Show me the data.
ซึ่งก็จริงมันเป็นคะแนนที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นไงคือถ้าเกิดเขาตอบดีๆตั้งแต่แรกคืออาจจะโดน
I'm the Empress.
ทัวร์ลงมาแหละแต่อย่างน้อยก็ไม่น่าแบบ
Override.
ไปปากแจ๋วใส่เขาเนอะไหม เพราะการที่แบบโดนรีวิวบอมมันก็ไม่ใช่เรื่องดีใน Steam เนาะมันจะกลายเป็นเหมือนตราบาปที่คะแนนมันก็จะขาดใน Steam ตลอดอะไรแบบนั้นนะครับ แถมนอกจากดราม่าจีนเนี่ยมันก็มีดราม่าเล็กน้อยเกี่ยวกับการระดมทุนใน Kickstarter ด้วยผู้สนับสนุนบางส่วนไม่พอใจที่เกมมีเนื้อหาน้อยเกินไปแล้วก็ฉากสิบแปดบวกที่ถือเป็นจุดขายกลับน่าผิดหวังที่สุดที่บอกไปมาดูเหมือนคลิปกิฟต์พักเคลื่อนไหววนลูปไม่เชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องก็คือในส่วนของ Pandora และบวกกับราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับตอนที่ออกเสร็จแล้วคือสามสิบเหรียญ ซึ่งถือว่าแพงมากสำหรับเกมผู้ใหญ่ที่เป็น เกมระดมทุน มันไม่เหมือนเกมผู้ใหญ่อย่าง Custom Maid อันนั้นก็แพงเหมือนกันแต่อันนั้นมันเหมือนแบบเป็นบริษัทเขาเนาะ
Playback. Video content.
แต่โชคดีที่บ้านเราอะอะราคามาถูกกว่าหน่อยเนาะเพราะค่าเงินอะไรแบบนั้น แล้วก็ตามที่บอกไปเกมก็ยังรับคำชมด้านคุณภาพแอนิเมชันการเคลื่อนไหวตัวละครและก็แบบตัวละครที่โดดเด่นนั่นเอง
Curator, true homeworld of the Solar?
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอ่ะ เรียกว่าไงนะ วิบากกรรมของ Subverse เนาะจากเกมผู้ใหญ่ที่เคยได้โอ้โหดม
Strikingly beautiful,
เงินสูงมากมาจากสตูดิโอที่หลายคนจับตามอง
teeming with
และดัน
just like one of our core worlds in Prodigium.
ไป สร้างชื่อเสียงไว้เพราะปากเจียวไปหน่อยไม่ได้เกี่ยวกับตัวคุณภาพ
Blame the next clip. I wish to see more.
เกมเท่าไหร่เนาะคือมันก็มีจุติบ้างในแง่ของแบบฉากผู้ใหญ่เนาะ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมผู้ใหญ่คุณภาพอันหนึ่งในงานในด้านของงานแอนิเมชันนะครับ ก็ประมาณนั้นสำหรับ Subverse ผมก็กะจะกลับไปเล่นจบต่อซึ่งอาจใช้เวลาพอสมควรนิดนึงเพราะผมเองก็เล่นเกมอื่นด้วย ก็ไปทำคลิปอื่นด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับแล้วท่านผู้ชมที่เคยเล่นเกม Subverse นั้นคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะฝากกด subscribe กันด้วยนะครับหรือว่าเออขยายช่องด้วยจากช่องเล่าไคจูคราวนี้มาลองช่องเกมบ้างนะครับจะลองเล่าประวัติเกมที่ผมเล่นอยู่บ้างเพราะเกมใน Steam ผมก็ดองไปหลายเกมเนาะเผื่อเกมไหนผมชอบเนี่ยผมก็จะมาเล่านะครับล่าสุดผมเพิ่งเล่นเกม Metro ไตรภาคจบไปชอบมาก อาจจะเล่าประวัติการสร้าง Metro บ้างรวมถึงเกม Fear ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ